จบทุกปัญหาน้ำรั่วซึมในตึกแถวด้วยการทำหลังคาคุมดาดฟ้าด้วยหลังคา APVC ตราเบสเซอร์ ปัญหาน้ำรั่วซึมในตึกแถวมักเกิดจากสาเหตุวัสดุหลังคาและดาดฟ้าเสื่อมสภาพ วัสดุเช่นคอนกรีตดาดฟ้าอาจมีการแตกร้าวหรือเกิดรอยรั่วเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศการใช้งานที่นานเกินไปทำให้เกิดรอยแตกและรอยแยก ซึ่งเป็นช่องทางให้น้ำซึมเข้ามาได้ การทำหลังคาคุมดาดฟ้าใหม่สามารถช่วยแก้ปัญหาน้ำรั่วซึมได้อย่างยั่งยืน โดยการเลือกใช้หลังคา APVC มีข้อดีหลายประการเพื่อลดปัญหาน้ำรั่วซึมดังนี้ ทนทานต่อสภาพอากาศ แผ่นหลังคา APVC ตราเบสเซอร์มีความทนทานต่อสภาพอากาศที่หลากหลายทั้งแสงแดด และฝนลมแรงไม่ทำให้เกิดการเปราะหรือแตกหักง่ายเหมือนหลังคาชนิดอื่น นอกจากนี้ยังเคลือบสาร ASA ที่ไม่ก่อให้เกิดตะไคร่น้ำ และทนทานต่อรังสี UV ทำให้สีไม่ซีดจางแม้ในสภาพอากาศที่มีแสงแดดจัด น้ำหนักเบา แผ่นหลังคา APVC ตราเบสเซอร์มีน้ำหนักเบากว่าแผ่นโลหะหรือวัสดุอื่นทำให้การติดตั้งง่ายขึ้น และรวดเร็วไม่ต้องใช้โครงสร้างรองรับที่ซับซ้อนหรือแข็งแรงมากเกินไป การที่วัสดุมีน้ำหนักเบายังช่วยลดภาระให้กับโครงสร้างของตึกลดค่าใช้จ่ายในการเสริมโครงสร้าง และลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาที่เกี่ยวกับโครงสร้างในระยะยาว ลดเสียงรบกวน แผ่นหลังคา APVC ลดเสียงรบกวนจากฝนตกได้ถึง 30 เดซิเบล ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับอาคารที่ต้องการความเงียบสงบ เช่นอาคารสำนักงานโรงเรียนหรือบ้านพักอาศัย ประหยัดพลังงาน วัสดุพลาสติก APVC ขั้นสูงของแบรนด์เบสเซอร์หลังคาหนา 2-3 มิลมีฉนวนกันร้อนกลางแผ่นหลังคาทำให้อาคารเย็นขึ้นได้ 6-8 องศา โดยไม่ต้องติดฟอยล์หรือฉนวนกันร้อนเพิ่ม ความสวยงามและหลากหลาย แผ่นหลังคา APVC มีหลากหลายสีทำให้สามารถเลือกใช้ให้เข้ากับความต้องการของตึกได้ หากสนใจติดต่อเราได้ที่อยู่ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ